เปิดมาก็โดนตีเลย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่นี่นี่ <laughs> เราตอนนี้เรามาตีกับเทวดาฮะตอนนี้ เรียบร้อยฮะ <laughs> มีบอก skill ด้วย อุ้ย มีท่าทะลวงไส้โอ้โห มีท่าแปลกๆด้วย อันนี้จะเป็นเรือหรือเปล่า <laughs> เอาละเจอแล้วเจอแล้ว คนตบเทวดามาดิ <laughs> แล้วเขาอยู่เฉยๆอะไปยุ่งกับเขาทำไม <laughs> ไปไหนไปไหนจะไปไหน อืมโอเค อืมเทวดาละนี่ขี้รถ <laughs> เอาละครับสวัสดีเดี๋ยวลงมากัน อุ้ยชกไปโดน โอ้ยโอ้ย จ้วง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 เอาดิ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  อี อืมอืม อืม อืม ไปไหนไปไหนอือนี่เดียว เรียบร้อยฮะ มามา ตียาก ยังไงยังไงยังไงหัวติดต้นไม้ หัวจมต้นไม้ หัวจมต้นไม้ เออเออเออนี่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 เรียบร้อยฮะเอาละ ไปต่อนะ คนชนเทพอะโอ้โหจังหวะนี้ ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ เอาชกไปโดน บาดหลวง โอ้โหหน้าแหกอะมันจะพิพากษาอะไรหรือ คุณอะ อืมนี่นี่นี่เนี่ย เพื่อนๆเคยเล่นไหมเกมที่มันเป็นไอตัวนี้นะตัวละครนี้แต่ว่ามันเป็นแบบ แนวแบบตอนนั้นรู้สึกจะเป็นแบบไอ้คนแบบทิ้งขยะอุ้ย อะไรเราอะไรละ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 อะไรเราอะไรเรานี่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  ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นคนเก็บขยะนะผมจำได้มันเล่น นานละน่าจะมาสักเกือบ เจ็ดแปดปีที่แล้วนะ <laughs> นานนานจริงอะ มันไปเกมในเว็บแบบวายแปดมั้งอะมาก่อน อืมเรียบร้อย นี่คือคนชนเทพของแท้นะฮะอืม เก็บอะไรวะ เฮ้ยเออมันเหลือตัวตัวนี้ใช่ไหม ราคาไปสองตัวเองอะเดี๋ยวลองไปดูดิ เอา อ้าวไปไม่ได้ ดีดีมาแล้วมาแล้ว <laughs> เจ๊ไปไหนนะเจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊ปาก เจ๊เจ๊อยากปากแตกอะเนาะเจ๊อยากปากแตกอะ เจ๊อยากปากแตกเหรอเจ๊อยากปากแตกเหรอนี่นี่นี่เรียบร้อยฮะ สบายฮะ นี่คือคนชนเทพฮะหาเรื่องกับเทวดา โอ้โหทำอะไรอะ อืม <laughs> ไม่รู้ใครเป็นใครอะแต่มีท่าอื่นด้วยนะ โอ้ยขี้ <laughs> เอาดิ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 ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนเจ๊ไปไหนรอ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  <laughs> เดี๋ยวเข้ามาอีกอะ มา เฮ้ย มาสิสิ <laughs> โอ้โห นี่ฮะคนชนเทพเอาแล้วเงียบไปเลยเจ๊เจ๊ไปไหน แล้วเราก็ไปไม่ได้ด้วยนะ ต้องรอเจ๊แกมานะ ไอ้มาเจ๊เจ๊รอนานแล้วเนี่ย หนีไปไหนแล้วนะ หนีไปไหนแล้ว <laughs> หนีไปไหน เจ๊ไปไหนโอ้เงียบแล้วเจ๊หนีเราไปแล้วนะ <laughs> ไปไหนวะ เจ๊ เอา เงียบไปเลย ไปเงียบไปเลยเจ๊ โอ้โหตาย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  อ๋อเจ๊เอามามามา รอปล่อยผมรอตั้งนานนะไปเอาอะไรอะ ไปเอาอะไรมาไปเอาอะไรมาตุยข้างตุยข้าง มันมีท่ามาท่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 าอื่นด้วย อืม นี่เตะ <laughs> เตะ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 โอ้โหเลือดสาดอะโอ้คนชนเทพอะ อืมอืมเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ เสร็จภารกิจ ก็เรียบร้อยแล้วเป็นการชนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจคลิปนี้ก็ <laughs> ลองไปหาเล่นดูได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ไม่มีอะไรครับมาสั้นๆนะครับ มาเล่นให้ดูเฉยๆ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้ว